สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมน้องกอหญ้าที่ผมพามาที่บ้านผมนะ ก็คือเป็นลูกของดาวเรือง แม่ชื่อดาวเรืองนะ ก็ทุกคนครับ ตามที่ผม เคยไปเจอดาวเรืองก็นี่แหละครับ ลูกเขาคนตัวจริงเลยเขาไม่หลอกผมนะเรื่องนี้ เรื่องนี้เขาไม่ได้หลอกผมนะ เขาพูดเรื่องจริงกับผมในเรื่องนี้ว่าเป็นลูกเขาที่อยู่กับยาย พานหารก็เชื่อนะ ก็คือเรื่อง สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณป้านาอาทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดเล็ก ทุกคนครับ วันนี้ผมเนี่ยอยู่บ้านและผมพาบุคคลคนหนึ่งที่คิดว่าพี่พี เอฟ ซี คงอยากจะเจอ อยากจะเห็นหน้ามากๆ และทุกคนคงคิดว่าคนนั้น คงจะคิดในใจกันอยู่หลายคนจะลุ้นกันอยู่ว่าเป็นใครนะ ผมวันนี้ทุกคน ผมพาน้องคนหนึ่งมามาบ้านผมซึ่งเดินทางมาไกลพอสมควร ผมไม่สามารถไปถ่ายที่นั่นได้เพราะมันไกลแบตเตอรี่ผมไม่พอนะทุกคนนะ ผมเลยต้องพาน้องมาที่นี่ ผมไปรับน้องมากับรถเครื่องนะทุกคนนะ แต่ว่าก็ไปรถเครื่องได้ไม่ถึงบ้านเขาหรอกแล้วก็มันเป็นทางเล็กๆท้องแคบๆต้องเดินเท้าไปอีกหน่อยนึง ก็เลยพาออกมาที่นี่ มาอยู่บ้านผมขอยายเรียบร้อยแล้ว แน่คุณคิดแล้วทุกคนนะคนทุกคนคิดว่าเป็นใครนะ ก็คงจะคิดว่าเป็นคนนู้นคนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ผมพาน้องมาเที่ยวมากินกันอยู่ผมวันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปส่งน้องนะ แล้วก็ผมอะตั้งใจอยากจะให้น้องอ่อมเนี่ยเข้ามาหาน้องด้วยนะ แต่ว่าน้องน้องอ่อมไม่ว่างอาจจะเป็นตอนเย็นบ่ายๆหน่อยนะทุกคนนะ ก็ไม่เป็นไร วันนี้น้องมันอยู่กับผมทั้งทั้งวันนะ น้องชื่อว่ากอย่านะ น้องกอย่าพี่พี เอฟ ซี คงจะตกใจนี่คิดว่าเอ้ยเป็นใครเอ้ยใครวะชื่อกอย่า เพราะว่าผมไม่เคยบอกชื่อนี้กับใครนะ แล้วผมก็ไม่เคยพาน้องมาครั้งนี้ครั้งแรก โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวมาดูน้องดีกว่านะน้องหน้าตาเป็นไงนะ น้องกอย่าอายุสิบขวบ เดี๋ยวบอกว่าเป็นลูกใคร มากอย่า
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผม น้องกอย่าที่ผมพามาที่บ้านผมนะ ก็คือเป็นลูกของดาวเรือง แม่ชื่อดาวเรืองนะ ก็ทุกคนครับ ตามที่ผม เคยไปเจอดาวเรืองก็นี่แหละครับ ลูกเขาคนตัวจริงเลยเขาไม่หลอกผมนะเรื่องนี้ เรื่องนี้เขาไม่ได้หลอกผมนะ เขาพูดเรื่องจริงกับผมในเรื่องนี้ว่าเป็นลูกเขาที่อยู่กับยาย พานหารก็เชื่อนะ ก็คือเรื่องจริง แล้วตอนนี้คือพี่ไปขอยายมาใช่ป่ะนะ
ใช่ค่ะ
พี่ไปขอยายมาเพื่อจะมาหาอยู่พี่หนึ่งวัน ตั้งใจมากเดินทางเหนื่อยไกลแค่ไหนผมตั้งใจจะให้น้องอะมาเข้ากล้องให้ผมกับผมแล้วก็พี่ เอฟ ซี ได้เห็นนะ ครั้งแรกเลยนะ น้องกอย่าให้นี่มันน้องไปไหนน้องจะสะพายย่ามทุกคนนะดูดิไหนลองยืนพี่หน่อยยืนสะพายย่ามพี่หน่อยน้องพูดไทยฟังออกรู้เรื่องทุกอย่างนะ นี่เป็นไง เป็นไงใส่พระด้วยเป็นไงพระอะไรเนี่ย โอ้โหพระสององค์ด้วยนะ น้องกอหญ้านะน้อง อายุสิบขวบใช่ป่ะ
สิบสองค่ะ
สิบสองขวบอืมโอเคน้องอายุสิบสองขวบนะผมจำผิดก็ดี สะพายย่ามโคตรเท่ทุกคนนะเท่มากอันนี้จะไปไหนเนี่ย
ตามจริง
จะไปแบบหาของป่าหาผักนี่เหรออ๋อก็คือน้องก็เขินๆทุกคนนะผมไปคอยพูดให้น้องกับน้องนะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างกินอะไรมาบ้างยัง
ยังค่ะ
อยู่กับยายเป็นไงบ้างดีไหม
ดีค่ะ
อืมเราคิดถึงแม่ไหม
คิดถึงค่ะ
แล้วแม่เคยมาหาไหม
เคยค่ะ
เคยเนาะ ก็คือแบบมาในฝันนี้เหรอหรือว่าไง
ค่ะ
อยากกอดแม่ไหมแต่ว่าทำทำไม่ได้เนาะ
ยากค่ะแต่ทำอะไรไม่ได้
อืมโอเคน้องกอหญ้านะครับผม ก็วันนี้จะอยู่กับพี่
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะซื้อขนมให้กินซื้อให้กินโอเคไหมไม่ต้องห่วงเรื่องของกินนะอยู่กับผมสบายใจได้ ก็ น้องเป็นเด็กดีทุกคนนะน้องน่ารักแล้วก็เป็นคนแบบว่าสุภาพขี้อายมากน้องอาจจะไม่ได้ ไม่มีพร้อมเหมือนเด็กคนอื่นนะแต่ว่า ผมคิดว่าคนเราถ้าเราถ้าถูกปลูกฝังมาแบบ ในเรื่องดีๆแล้วอะมันก็ต้องเป็นคนดีไปตลอดนะทุกคนนะ ถ้าปลูกฝังในเรื่องไม่ดีมันก็คงจะไม่ดีตลอดทุกคน โอเค น้องก็อยากนั่งนี่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่ค่ะ
ร้อนไหมไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันนี้อยู่กับพี่เดี๋ยวพี่ไปส่งเย็นๆแล้วกันนะโอเคป่ะเดี๋ยวจะมีพี่สาวคนหนึ่งจะมาหาด้วย นะ ก็ถือว่า อยู่กับพี่เขาไปด้วยนะ
ค่ะ
อืมอยากกินอะไรไหม
ไม่อยากค่ะ
อืม อีกคนข้างบ้านเราก็บ่นไม่หยุดเลยนะ คนฝั่งนู้นก็บ่นไม่เป็นไรไม่ต้องฟังนะไม่ต้องฟัง อยากกลับบ้านไปเนี่ยคิดถึงบ้านหรือเปล่า ยังนะโอเคผมขอยายน้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายหน้ายายน้องอยู่น้องยายน้องไม่แก่มากนะ ยายน้องไม่แก่นะอยู่ประมาณ เท่าไหร่สี่ห้าสิบว่าสี่สิบห้าสิบมั้งเพราะว่าแม่น้องก็ยังสาวๆอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ยายน้องประมาณสี่สิบห้าสิบเองนะ นี่จะไปหาหาปรุงหาปลาที่ไหนเนี่ย โอ้ทุกคนนะ น้องพกอาวุธแบบเอาไว้หา พกเห็ดพกคงพกเห็ดทุกคนนะเป็นมีดหาหงหาเห็ดนะทุกคนนะเก่งมากๆเลยนะ เก่งมากรู้เปล่าตัวเองแบบเก่งมากสู้ชีวิตแล้วก็ ถึงไม่มีแม่แล้วอะน้องก็อยู่กับยายดูแลยายหาอะไรให้ยายกินตลอดทุกคนเก่งมากนะ จำไว้นะอยู่แบบหากินดีกว่านะอย่าไปขโมยของหรือเปล่าห้ามขโมยของห้ามลักเล็กขโมยคนน้อยคนอื่นนะมันไม่ดีเราอยู่แบบ อ่าหาเช้ากินค่ำพอ ผมจะสอนเรื่องนี้กับน้องๆทุกคนนะห้ามลักขโมย สอนเรื่องดีๆเอาให้ได้เงินก็พอละห้ามไปขโมยใครทำงานหางงหางานที่มันได้เงิน อายุสิบสองปีทุกคนนะสิบสองปีเท่ากับปอเลยนะ ปอน้องเคยเรียนหนังสือทุกคน น้องเคยเรียนหนังสือนะแต่ว่าเนื่องจากเงินไม่มีใช่ปะเงินไม่มีไม่พอก็เลยต้อง ออกจากโรงเรียนแล้วก็ มาอยู่กับยาย น้องสารแต่ก็นะช่วยๆกันทุกคน ผมก็จะคอย support น้องนะในเรื่องที่ผมช่วยได้ทุกคน หิวไหม
ไม่หิวค่ะ
โอเคนี่ครับนี่ก็ ผมกับน้องนะจะ นั่งด้วยกัน น้องกอย่าก็ วันนี้ได้พาลูกดาวเรืองมาให้พี่ๆได้คนได้เห็นชัดๆแล้วนะ ชัดเจนหรือยังครับผมนี่น้องลูกดาวเรืองนะ ก็ น้องบอกว่า เคยเจอแม่นะตอนนอนฝันเนี่ยแม่มาหาตลอดเลยมาหาในฝัน อยากกอดแต่ก็ทำอะไรกอดแล้วก็มันก็ไม่ได้เหมือนจริงอ่ะมันเป็นในฝันทุกคน อยากกินอะไรไหม ยังไม่อยากกินเหรอ อืม เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงผมดูของในตู้ก่อนนะเดี๋ยวนั่งรอพี่แป๊บนึงนะดูของในตู้ก่อนว่ามีอะไรให้น้องกินได้บ้าง อืมไปละพี่มีขนมปังทุกคนครับอย่าดราม่านะ ผม ผมกินแล้วแต่ว่าผมกินไม่หมดทุกคนเมื่อเช้าก็เลยคิดว่า ไม่ใช่ของเหลือนะแต่ว่ามันกินได้ปกติเลยผมแค่เอาแบ่งปันน้องกินทุกคนอย่าดราม่าผมนะอืมน้องก็อยากกินได้นะ ขนมปังเป็น เม็ดอันนี้ไง เม็ดอะไรนะเรียกชื่อไม่ถูก อร่อยไหม ไม่เอาไปฟังไปฟัง นี่เด็กกินไม่ได้นะเป็นของผู้ใหญ่ อย่าใจสั่นกินเลยกินเลย ก็ พี่ๆครับ ป้าป้าข้างบ้านผมเขาเขาบ่นลูกเขาอยู่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรับฟังนะก็ฟังแค่ผมกับน้องกอย่าพอ อยากเดินป่าใช่ไหมเนี่ยดูทรงเนี่ยเพราะว่าชอบเดินป่านะ อาวุธ อันนี้ผมขออนุญาตโชว์นะน้องเข้าป่าแล้ว นี่คือสิ่งที่น้องพกนะพี่ๆดูดิ เป็นมีดขนาดยาวเพื่อเอาไว้หาของป่าหาผักแล้วพวก ขุดเห็ดทุกคน น้องถือยามาด้วยนะผมก็เอามาได้ไม่เป็นไรนี่ครับ พี่น้องจะเก็บแล้วแต่ผมบอกเอามาเถอะไม่เป็นไรเอามาป้องกันตัวด้วย กินเลยกินเลยอ่ะกินเลยกินเลย ยายพาแม่ผมไปคลินิกทุกคนนะไปหายาเกี่ยวกับ อ่ากรดไหลย้อน น้องชายผมก็อยู่ อยู่ในป่าหรือเปล่าไปหาน้องน้ำปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หน้าตาน้องสดใสมากทุกคนนะเป็นคนแบบ ขี้เขินขี้อายนะก็ธรรมดาทุกคนนะเป็นคนเด็กเด็กขี้เขินขี้อาย กินเลยน้องน้องกินได้กินเลยน้องกินอะไรกินให้หมดเลย อืมกิน ลูกเกดเนี่ยเปรี้ยวๆเนี่ยกินเลยกินเลยน้องเขิน อืม อร่อยนะ กินเลย กินกับน้องน้องจะไม่เขินเวลาน้องผมไม่กินเนี่ยน้องก็ไม่กินเลยนะ กินเลย งั้นเดี๋ยววันนี้อยู่กับพี่แล้วก็เดี๋ยว อยากทำอะไรกันดีนะคิดอยู่ เดี๋ยวจะหาเสื้อผงเสื้อผ้าให้น้องนะ ไป หาเสื้อผงเสื้อผ้าให้น้องใส่ ให้น้องแบบว่าดูแบบสะอาดสะอาดสะอาดทุกคน เดี๋ยวให้แต่งตุงแต่งตัวให้น้องไหนพี่ออมมาพี่ออมดูว่าต้องแต่งตัวยังไงถึงจะดู น่ารักอะไรเงี้ย เพราะว่า น้องออมเนี่ย เขาจะเป็นผู้หญิงไงจะเข้าใจผู้หญิงมากกว่าผมนะก็ประมาณนั้น เดี๋ยวมีเวลาผมอยากให้กอย่าเนี่ยเดินป่ากับผมแล้วก็พาพาเดินป่าพาทัวร์ป่าแล้วก็ทางไปบ้านตัวเองอ่ะมันเป็นยังไงนะ กินได้เลยน้องกอย่ากินได้เลยนะ โทษครับ คนหลายคนคงคิดว่าเฮ้ยไปเอาลูกดาวเรืองมาแบบนั้นเดี๋ยวแม่เขาก็ยังตามไม่ไม่เลิกหรอก ผมไม่ได้ว่าจะเอามาเลี้ยงทุกคนนะผมช่วยเหลือน้อง พาน้องเปิดหูเปิดตา แล้วก็ ดาวเรืองจะได้สบายใจมากขึ้นนะที่ผม ทำจริงๆแล้วก็ อ่าช่วยเหลือลูกเขาจริงๆนะ ถึงเขาจะไม่อยู่แล้วเนี่ยก็อยากให้เขาสบายใจในเรื่องของพวกนี้ แล้วตอนนี้ยายอยู่อยู่ที่บ้านเนาะยายยายทำอะไรอยู่อ่ะยายทำอะไรไหมแบบได้รับจ้างอะไรไหมหรือว่ายายแบบว่า อยู่บ้านทำกับข้าวให้กินใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อืม
ยายทำงานไม่ไหว
อืม ก็คือยายทำงานไม่ไหวแล้ว ยายก็อาศัยแบบว่า คอยหาสมุนไพรมาขายใช่ไหมพวก
ค่ะ
พวกยุงพวกหญ้าพี่พี่ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าหญ้ามันมีหลายอย่างที่ขายได้นะเด็ดมาแล้วก็ตากแดดแล้วก็ขายนะทุกคน อืม เดี๋ยวอืมผมลืมบอกไปทุกคน ผมลืมน้องอ่อมอัปเดตหรือยังนะว่า ช่องช่องปัจจุบันเนี่ยกลับมาใช้งานได้แล้วนะพี่ๆนะตอนนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ อื นกบินเข้าบ้านพี่พี่บินออกไปแล้ว ช่องน้องอ๋อมเดินทางสยามแอมเนี่ยช่องหลักเนี่ย ช่องแรกเนี่ยกลับมาใช้แล้วทุกคนนะ แต่ต้องใช้เวลากู้อ่าเปลี่ยนอีเมลย้ายอีเมลไปอีกช่องหนึ่ง ในเวลาสามวันนี้พี่ ก็ขอให้น้องทำได้แล้วกันนะ กินได้นะครับผมกินเลยนะ ก็ดีใจกับน้องด้วยทุกคนนะก็ดีใจด้วยนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะ กว่าจะได้อะไรมาเนี่ยมันไม่ง่ายเลยทุกคนนะกว่าจะทำมาถึงคนเนี้ย ผู้ติดตามก็จะสองหมื่นแล้วพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักหลายคนเลย ก็ให้กำลังใจน้องนะ หาทางออกให้น้อง ก็ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ด้วย โอเคคนเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพา กอหญ้าดูทีดูทีวีไหมเคยดูไหม อืมเคยดูนะแต่แต่
แต่ไปดูบ้านคนอื่น
อ๋อไปดูบ้านคนอื่นพี่พี่ แล้วฟังแล้วผมนึกถึงตอนผมเด็กๆเลยนะ ตอนผมเด็กๆเนี่ย บ้านผมไม่มีทีวี บ้านผมไม่มีอะไรเลยเป็นบ้านไม้ไผ่ด้วยซ้ำ บ้านไม้ไผ่เก่าๆหลังหนึ่ง ยกพื้นจะมีใต้ถุนบ้านที่สามารถลอดตัวลงไปได้ บ้านผม บ้านไม้ไผ่ ที่ มันแทบจะไม่เหมือนบ้านอะเหมือนแบบกระต๊อบเก็บของมากกว่านะ ผมก็อยู่กันได้ในครอบครัวกันแปดคนนะ พี่น้องมีหกคน พี่น้องพี่มีหกคนเลยนะแล้วก็พ่อกับแม่พี่เป็นแปด อยู่กับบ้านเล็กๆหลังหนึ่งที่เป็นบ้านดูแลวอบอุ่นมากๆเมื่อก่อนไม่ต้องไม่มีโซเชียลไงไม่มีทีวีด้วย ตกเย็นมานะเหมือนที่น้องพูดเมื่อกี้ไปดูบ้านคนอื่นเหมือนกัน ผมก็ไปดูบ้านคนอื่นเหมือนกัน หนึ่งทุ่มเนี่ยไปละอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเสร็จไปละไปดูทีวีบ้านพี่คนหนึ่งชื่อพี่น้ำค้าง กับพี่ทิพย์นะเขาเมื่อก่อนเขาจะให้ผม ผมกับพี่สาวผมเนี่ยไปดูทีวีประจำเลย ก็ พวกเขาก็มีพระคุณกับพวกเรามาก นะ สำหรับผมแค่ให้เราได้ ดูทีวงทีวีของเขาเนี่ยเราก็ถือว่าเขามีพระคุณละเขามีน้ำใจ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรเพราะโทรศัพท์ไม่มีหนึ่งโทรศัพท์ไม่มีทีวีไม่มีก็ไม่รู้ข่าวสารอะไรเลยนะ เมื่อก่อนเสาทีวีจะเป็นเสาก้างปลาทุกคนคงจะเคยรู้จักกันนะ ที่บ้านมีแมวไหม
บ้านไม่มีแมว
ไม่มีแมวไม่มีหมาไม่มีแมวเลยนะ
ค่ะ
แค่อยู่สองคนลำพังกับยายอยากมีแมวไหม อยากได้แมวไปเลี้ยงไหม อยากได้แมวด้วยงั้นเดี๋ยวยายด่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าลำพัง อยู่กันสองคนก็ ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะแล้วทุกคนนะกินอะไรเอ่ยก็เยอะแล้วเนาะ แล้วสร้อยพระนี่ยายให้มาเหรอพี่ดูดิ
ใช่ค่ะ
โอ้ยายให้ห้อยไว้เหรอ เดี๋ยวว่าป้องกันพูดป้องป้องกันพูดผีปีศาจในป่านะดูดิ ไป พี่พี เอฟ ซี ครับ ต้องบอกเลยว่า เรา วันนี้เราได้พูดคุยกับลูกดาวเรืองอย่างเป็นทางการสักทีนะ ผมบอกมานานแล้วผมจะไปหาลูกเขาแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปสักทีนะ ผมก็เลยถือโอกาสวันนี้มาพามาที่บ้านมาพูดคุยกับน้องกอหญ้าทุกคนนะ ชื่อน้องกอหญ้าไม่ได้ชื่อดาวเรือง แต่พ่อเขาก็ไม่เคยกลับไม่เคยกลับมาเลยนะพ่อเขาเนี่ย ไม่รู้ยังอยู่หรือว่าตายไปแล้ว เนาะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พ่อเคยมาหาไหมไม่เคยเลย
พ่อไม่เคยค่ะ
ไป โอเคทุกคน อืม เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมพูดคุยกับน้องวันนี้เลย ให้ทุกอย่างให้ให้แบบให้พี่ เอฟ ซี ได้คุยกับน้องพูดคุยกับน้องด้วยนะ เดี๋ยว บ่าย เห็นว่าน้องออมจะเข้ามาหา ลูกดาวเรืองคือน้องกอหญ้า เดี๋ยวจะให้น้องออมลองแต่งแต่งตรงแต่งตัวให้น้องกอหญ้าดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ผมจะ อยากเดินป่ากับน้องกับกอหญ้าเนี่ยเดินป่ากัน แล้วก็ หาอาหารทำอาหารกินกันในป่า เพื่อ เพิ่มอ่าเขาเรียกว่าสีสันในการ ทำคลิปให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นกินเนี่ยกอหญ้ากินเลย ได้เห็นกันด้วยนะทุกคน โอเค ผมไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าก็ ก็ดีใจอะที่วันนี้ได้พากอหญ้ามาออกกล้องกับผมนะ แล้วน้องก็จะไม่มานะเขินๆแต่ยายบอกว่าไปเฮ้อะลูกไปกับพี่เขายายพูดอย่างนี้นะ น้องก็เลยมา น้องก็เลยมาไม่งั้นน้องไม่มานะ กินน้ำไหม
ไม่กิน
ผมไม่ค่อยพูดหรอกน้องเขินไหมพี่เดี๋ยวอีกสักพักอะอยู่นานๆหน่อยก็พูดทุกคนเหมือนน้องต้นไม้แหละแรกๆไม่พูดเลยนะ หลังๆหลังๆมาพูดไม่หยุดเลยพูดตลอดทุกคนนะ มันก็เป็นปกติแหละ ไป หิวข้าวเปล่า ไม่หิวยังไม่หิวนะ เสียงโรงเรียนนะทุกคนนะตีกลอง ร้องเพลงชาติกัน โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะอยู่นี่กันเลยนะรอ รอพี่คนหนึ่งมาหานะวันนี้เดี๋ยวพี่จะดูแลเองไม่ต้องห่วงนะทุกพี่สี่ไม่ต้องห่วงนะผมจะดูแลน้องนะ อืมสงสารน้องเหมือนกันนะต้องมาอยู่แบบแบบนี้นะแต่ทำอะไรไม่ได้ทุกคนนะ ทุกอย่างมันเป็นอะไรวะฟ้าชะตาลิขิตไปแล้ว น้องกอยาก็ไม่อยากจะ เกิดมาแบบนี้หรอกแต่มันทำอะไรไม่ได้ แม่น้องก็เสีย โอเคทุกคน เดี๋ยวช่วงบ่ายน้องอ๋อมจะเข้ามานะผมขอ ขอตัว ให้น้องเนี่ย ได้รีแลกซ์ก่อนนะแล้วผมจะพูดคุยอีกพี่ๆทีว่า ผมไปรับมายังไงทั้งหมดเป็นมายังไงแล้วทำไมกอย่าถึงอยู่แบบนี้ ไม่เรียนหนังสือก็เพราะว่าน้องไม่ได้มีเงินเหมือนคนอื่นทุกคนนะ น้องต้องหาทำงานเลี้ยง ทำงานหาเลี้ยงยายคนหนึ่งพี่ๆสิบสองขวบใช่ไหม อืม หาของป่าที่ได้น้อยทุกคนนะน้องก็น่ารักน่ารักนะทุกคนน่ารักมาก นะ ก็จะเดี๋ยวเราสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ก่อนนะเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวหนูแบบเดี๋ยวผมให้น้องอยู่แบบส่วนตัวพี่นะไม่อยากจะเอากล้องจ่อน้องเพราะว่าตอนนี้น้องรู้สึกว่ากินอะไรไม่ลงเลย น้องอายน้องเขินทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวให้น้องอยู่แบบชิวๆก่อนนะผมจะพูด อธิบายให้พี่ เอฟ ซี ได้ฟังก่อนว่าทั้งหมดเป็นมายังไงนะ โอเคครับทุกคนก็ตามนั้นเลยนะน้องกอย่า เป็น เป็นเด็กที่อืม ก็เก่งฉลาดนะทุกคนนะสามารถเอาตัวรอดได้ในป่า ผมจะหาทางช่วยให้น้อง ได้ได้กินได้ใช้เหมือนเด็กคนอื่นนะ ก็จะคอย support น้องนะทุกคน ก็ น้องอยู่กับยายน่าสงสารมากพี่เป็นลูกของดาวเรืองนะ ลูกของนางดาวเรืองที่ที่ตายไปแล้วนะ ผมไปเจอน้องกับยายผมก็น้ำตาคลอนะอยู่แบบหาเช้ากินค่ำทุกคนนะอยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆตามภาษาคนในป่าคนใน เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้อยู่ในชุมชนใกล้ชุมชนอ่ะเออ บ้านน้องก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะก็ตามสภาพนะทุกคน ผมก็ไปซื้อของอะไรไปให้ยายนะหวัดดียายเขาขอน้องมานี่น้องยายก็บอกยายให้มานะมาเถอะ ยายบอกมาเถอะลูกเขาบอกหลานเขานะ เรียกหลานเขาว่าลูกนะน้องกอย่า โอเคครับพี่ๆเอาเป็นว่าวันนี้ทุกคนได้เห็นลูกดาวเรืองอย่างเป็นทางการละได้เห็นจริงๆเป็นๆละเดี๋ยว คลิปต่อไปอาจจะพาน้อง เดินป่าเที่ยวป่าด้วยกันทุกคนนะก็อาจจะมีให้เห็นทุกคนรอชมรอติดตามผมด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามพี่แฝด วี สอง นะครับผมแล้วก็ช่องน้องๆหลายคนที่ทำ YouTube กันนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการ support ของพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมทำให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอ ไปนั่งคุยกับน้องแล้วก็จะเปิดพวกทีวีให้น้องดูทุกคนนะสวัสดีครับผม